สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง สติรักษาจิต เนื้อธรรมโดยหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช การรับผิดชอบต่อส่วนรวม เป็นการฝึกตัวเองไม่ให้เห็นแก่ตัว ไม่ให้ยึดถือแต่ความคิดความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ถ้ายึดถือเอาความคิดความเห็นของเราต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้สังคมถึงวุ่นวาย คนที่รับผิดชอบต่อส่วนรวมจิตใจไม่เห็นแก่ตัว ภาวนาง่ายคนเห็นแก่ตัวภาวนาไม่ได้จริงเราก็ฝึกหัดของเราทุกๆวัน ธรรมะที่ง่ายๆครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านจะพูดว่าการดูจิตเป็นการปฏิบัติที่ลัดและสั้นที่สุด ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หลายองค์เคยพูดเหมือนกันว่าการดูจิตเป็นการปฏิบัติทางลัดที่สั้นที่สุดใครจะชอบหรือใครไม่ชอบ เรื่องการดูจิตก็เรื่องของเขาแต่ถ้าเราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสอน ก็จะรู้การดูจิตมันดีอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้มากมายประโยชน์ที่จะได้รับท่านก็สอนไว้มากมายเช่นกัน ผู้ใดมีสติรักษาจิตก็จะพ้นจากบ่วงแห่งมาร เราก็ต้องค่อยๆฝึกตัวเองมีสติรักษาจิตไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเราก็รักษาของเราเราก็จะได้ประโยชน์ตามชั้นตามภูมิของเราเองเรารักษาน้อยๆก็ได้ประโยชน์น้อยๆถ้ารักษาเยอะๆก็จะได้ประโยชน์เยอะรักษาอย่างยิ่งเราได้ประโยชน์อย่างยิ่งได้มรรคผลไม่ใช่เรื่องยากอะไรจิตนั่นแหละเป็นตัวสำคัญ ถ้าจิตไม่ดีมันก็ไปสร้างภพที่ไม่ดีขึ้นมาถ้าจิตมันดีก็ไปสร้างภพที่ดีๆขึ้นมาจิตนั้นละเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไปเรื่อยๆมันอยู่ที่กุศลหรือว่าอกุศลจะผลักดัน ฉะนั้นเรามีสติรักษาจิตของตัวเองไว้ให้ดี การรักษาจิตนั้นก็อาศัยสติรักษาไม่ใช่เรารักษาสติทำหน้าที่อารักขา ได้เคยพูดอยู่เรื่อยๆว่าสติเป็นผู้รักษาจิต ถ้าเรามีสติรักษาจิตอยู่ อกุศลที่มีอยู่มันก็จะดับอกุศลใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ในขณะที่มีสติ การที่เรามีสติรักษาจิตนั้น จิตจะเป็นกุศลอัตโนมัติ ทีนี้พอเรามีสติเนืองๆ กุศลของความดีต่างๆก็จะเจริญขึ้นมางอกงามขึ้นมาเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาเป็นวิมุตติ ต้องหัดสังเกตจิตใจของตนเองเนืองๆหัดดูหัดรู้สึกจิตใจของตัวเองไปเรื่อยๆ การดูจิตไม่ได้เอาตาไปดูนะ เมื่อก่อนตอนที่ภาวนาใหม่ๆหลวงพ่อดูจิตปวดตาเลยปวดปวดจริงๆเราดูผิดไป เราพยายามจะไปเพ่งจิตพยายามเอาตาไปดูจิตเป็นนามธรรมเรารู้ด้วยใจ นามธรรมทั้งหลายไปรู้ด้วยรูปไม่ได้ ตาเป็นรูปไปดูนามธรรมไม่เห็น เรารู้ด้วยใจของเราจิตเกิดความสุขจิตเกิดความทุกข์เราก็รู้ของเราเองจิตดีจิตไม่ดีเราคอยรู้ของเราเอาเอง ผลไม้มันเปรี้ยวหรือหวานมันเกิดจากเนื้อในของผลไม้นั้นคนเราจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่จิตของตัวเราเองเช่นเดียวกัน หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆเมื่อตอนที่ไปเรียนกับหลวงปู่ดุลก่อนจะไปเรียนเห็นท่านในนิมิตอยู่แล้วในนิมิตนั้นในนิมิตท่านก็ยื่นผลไม้มาให้หนึ่งลูกแล้วท่านก็สอนบอกว่า ผลไม้มันเปรี้ยวหรือหวานมันเกิดจากเนื้อในของมันคนเราจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่จิตของตัวเอง แล้วต่อมาก็ได้ไปอ่านหนังสือเจอคำสอนของหลวงปู่ดุลว่าจิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ผลที่เห็นจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ ใจหลวงพ่อมันสะเทือนกับคำสอนอันนี้ มันสะเทือนขึ้นมารู้ขึ้นมาเลยว่าเออหนอถ้าจิตไม่ทุกข์ใครจะทุกข์ฉะนั้นจิตนั้นแหละตัวสำคัญ พอไปหาท่านครั้งแรกเข้าไปกราบท่านไปบอกกับท่านว่า ผมอยากปฏิบัติหลวงปู่ท่านก็นั่งพิจารณาอยู่นานค่อนๆชั่วโมง ว่าควรจะสอนอะไรเสร็จแล้วท่านก็สอน การปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตัวเองบ้างพอท่านให้อ่านจิตตนเองเท่านั้นหลวงพ่อก็ปลื้มเลยเพราะก่อนหน้านั้นจะเจอองค์ท่านจิตมันก็รู้อยู่แล้วว่าตัวสำคัญอยู่ที่จิตถ้าจิตไม่ทุกข์ใครจะทุกข์รู้อย่างนี้มาก่อนแล้วพอท่านสอนให้ดูจิตใจยอมรับเลยเปิดเต็มที่ ออกจากท่านมาขึ้นรถไฟ จะลงมาเยี่ยมหลวงพ่อพุธที่โคราชหลวงพ่อเจอหลวงปู่ดุลครั้งแรกกับเจอหลวงพ่อพุธครั้งแรกในวันเดียวกันคือวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2525 ตอนที่นั่งรถไฟลงโคราช ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจิตเป็นอย่างไรจิตมันอยู่ที่ไหนท่านให้ดูจิตจะดูอย่างไร จะเอาอะไรไปดู ไม่รู้สักอย่าง เราเลยค่อยๆทำความสงบเข้ามา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เวลาเราปฏิบัติไม่ถูกหลักที่สำคัญที่สุดเลยกลับไปทำสมถะไว้ก่อน ถ้าเดินปัญญาต่อไปไม่ถูกทำสมถะไว้ พอหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จิตใจมันสงบลงมาแล้ว ก็เริ่มใช้ปัญญา จิตฟุ้งซ่านไม่มีปัญญาคิดอะไรเลอะเทอะไปหมด พอจิตสงบก็เริ่มพิจารณา จิตต้องอยู่ในตัวของเรานี้จิตไม่อยู่ที่อื่น ต่อไปนี้เราจะรู้ไม่เกินกายออกไปจะรู้อยู่ในกายนี่แหละเสร็จแล้วก็พิจารณาต่อไปจิตอยู่ในกายนี้แต่อยู่ตรงไหนของกาย ดูลงไปที่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ดูไปทีละส่วนทีละส่วน ตั้งแต่หัวถึงเท้าไล่จากเท้าถึงหัวไล่ขึ้นไล่ลง จิตอยู่ในกายแต่จิตไม่ได้อยู่ตรงไหนของกาย จิตกับกายคนละอันกันพอเห็นดูผมนี้จิตมันมีสมาธิมากดูผมผมสลายตัวไปเลย ไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาดูขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแต่ละอย่างแต่ละอย่างกำลังสมาธิมันแรง มันก็จะละลายผมขนเล็บหนังฟันเนื้อเอ็นกระดูกละลายไปหมด ไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาฉะนั้นจิตอยู่ภายในกายแต่จิตไม่ได้อยู่ตรงไหนของกายได้เข้าใจเพิ่มขึ้นเกิดสงสัยหรือว่าจิตอยู่ในเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ก็ทำให้ใจนั้นมีความสุขหายใจก็มีปีติมีความสุขขึ้นมาแล้วก็ดูลงไปปีติสุขอะไรก็ดับก็ไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาก็นั่งนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกนานๆมันจะปวดมันเมื่อยขึ้นมา ดูลงไปที่อาการปวดเมื่อยความปวดเมื่อยก็จะค่อยๆดับไป ก็ไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมา หลวงพ่อก็เอ๊ะหรือว่าจิตมันอยู่ในความคิดก็จงใจคิดพุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห้วงมหานพ พอคิดนะเห็นกระแสความคิดมันไหลขึ้นมาจากกลางอก ไหลเห็นอาการที่จิตมันไหลตัวขึ้นมาไม่ใช่เห็นเรื่องที่คิดทันทีที่เห็นอาการที่จิตมันไหวเหมือนงูเลื้อยออกมาจากถ้ำ พอเห็นปุ๊บตัวรู้เด่นดวงขึ้นมาเลยเพราะตัวรู้กับตัวคิดมันตรงกันข้ามกันถ้าเรารู้จักตัวคิดเราไม่หลงในตัวคิดตัวคิดก็ดับแล้วรู้ก็เกิด ได้ตัวรู้ขึ้นมาจิตนั่นแหละคือตัวรู้จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ นี่ พอมีจิตแล้วก็ดูมันไปทำงาน ทีแรกก็ดูผิดไปเพ่งให้มันนิ่งๆจ้องไม่ให้คลาดสายตา ได้ขึ้นไปส่งการบ้านหลวงปู่บอกทำผิดแล้วก็ปล่อยให้มันทำงานท่านบอกว่าให้ไปดูไม่ใช่ให้ไปบังคับเราก็เลยดูจิตมันเป็นอย่างไรรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น จิตมันสุขรู้ว่าสุขจิตมันทุกข์รู้ว่าทุกข์จิตไม่สุขไม่ทุกข์รู้ว่าไม่สุขไม่ทุกข์จิตมันโลภรู้ว่าโลภจิตมันโกรธรู้ว่ามันโกรธจิตมันหลงรู้ว่าหลง รู้อย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆซึ่งไม่ใช่เรื่องยากใครๆก็รู้ได้แต่มาละเลยที่จะรู้ หลวงปู่ถึงบอกการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ ฉะนั้นเราคอยสังเกตจิตของเราไปจิตขณะนี้สุขเราก็รู้จิตขณะนี้ทุกข์เราก็รู้จิตขณะนี้เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์เราก็รู้จิตโลภจิตไม่โลภจิตโกรธจิตไม่โกรธจิตหลงจิตไม่หลง รู้อย่างที่จิตเป็นนั่นแหละเรียกว่าการดูจิต ดูจิตไม่ใช่เพ่งจิตถ้าเราไม่เพ่งตัวผู้รู้อยู่เฉยๆได้สมาธิเป็นสมถกรรมฐานถ้าเราเพ่งตัวผู้รู้ตัวผู้รู้ที่ถูกเพ่งก็จะกลายเป็นตัวผู้ถูกรู้แล้วตัวผู้รู้ใหม่นั้นก็จะเกิดขึ้นจะเกิดตัวผู้รู้ซ้อนๆไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าวิญญาณเป็นอนันตวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดคือเกิดดับดับซ้อนๆไปเรื่อยๆจากผู้รู้กลายเป็นสิ่งถูกรู้อะไรอย่างนี้ มีผู้รู้ใหม่อันนั้นก็เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งเรียกว่าวิญญาณัญจายตนะ วิญญาณเป็นอานันต์ไม่ใช่วิธีที่ดูจิตที่จะได้เกิดปัญญาก็คือดูความเปลี่ยนแปลงของมันไปจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีจิตชั่วก็รู้รู้ไปเรื่อยๆ แล้วจิตทุกชนิดมันจะเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไปเรื่อยๆหัดรู้สึกเอาไม่ใช่เรื่องยากอะไร อย่างใจของเราโกรธขึ้นมาอย่างนี้จะยากอะไรก็รู้ว่าตอนนี้กำลังโกรธขึ้นมาแล้วคนทั่วไปมันละเลยไม่รู้เพราะว่าไม่สนใจจะรู้เวลาโกรธขึ้นมาก็มัวแต่สนใจสิ่งที่ทำให้โกรธนั้นโกรธหมาก็จ้องหมาจับผิดหมาโกรธแมวก็จ้องแมวโกรธคนโน้นโกรธคนนี้ก็ไปจ้องคนโน้นคนนี้เขา เวลาโลภก็เหมือนกันคนทั่วไปเวลาเกิดความโลภมันก็ไปสนใจของที่ชอบนั่นแหละสนใจคนที่ชอบไม่สนใจว่าตอนนี้จิตกำลังชอบอยู่ เวลาโกรธก็รู้ว่าจิตกำลังโกรธอยู่เวลาชอบก็รู้ว่าจิตมันชอบอยู่ก็เห็นอย่างที่มันเป็นจิตมันเสียใจเรารู้ว่าเสียใจอย่างนี้เรียกว่าเราดูจิต การที่เราดูจิตเนืองๆมีสติรักษาจิตก็คือคอยรู้เท่าทันจิตการดูจิตไม่ใช่เรื่องยากพิสดารอะไร ก็รู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตใจของตัวเองเรื่อยๆไป เวลามีความสุขขึ้นมาอย่างนี้จิตมันยินดีพอใจรู้ทันเข้าไปอีก ทีแรกจิตมีความสุขเรารู้ เราก็รู้ลึกลงไปอีก พอฝึกชำนาญก็เห็นตอนที่มีความสุขมันชอบ ยินดีพอใจรู้ว่ายินดีพอใจ ตอนที่จิตมันมีความทุกข์ทีแรก เราก็รู้ว่าจิตมันมีความทุกข์เกิดขึ้น ต่อไปก็ประณีตลึกซึ้งขึ้นไปอีกจิตมีความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว จิตไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบทีแรกๆก็รู้สภาวะที่เกิดขึ้นกับจิต ต่อไปครั้งต่อไปรู้ปฏิกิริยาของจิตต่อสภาวะอันนั้น นักดูจิตเขาดูกันอย่างนี้อย่างความสุขเกิดขึ้นรู้ว่าจิตมีความสุขความสุขเกิดขึ้นแล้วจิตยินดีพอใจชอบรู้ว่าชอบ มันจะเข้ามารู้ตรงที่ชอบไม่ชอบที่ยินดีไม่ยินร้ายเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นสภาวะอันนั้นลึกลงไปก็จะเห็นความยินดียินร้ายต่อสภาวะอันนั้น พอความยินดียินร้ายต่อสภาวะอันนั้นดับจิตก็เข้าถึงความเป็นกลางเพราะสติกลางมีหลายกลางกลางเพราะสติเพราะสมาธิเพราะปัญญาทำได้หลายแบบแต่การที่เรารู้สภาวะแล้วจิตยินดีรู้ทันจิตยินร้ายรู้ทันจิตจะเข้าถึงความเป็นกลางด้วยสติคราวนี้จิตเรามีคุณภาพสูงในการดูแล้ว จิตที่ยังหลงยินดีหลงยินร้ายคุณภาพในการดูยังต่ำถ้าเทียบกับนักวิชาการก็คือนักวิชาการที่ทำวิจัยโดยมีอคติจิตที่ยินดียินร้ายคือจิตที่มีอคตินี่เรามีสติรู้จิตยินดีรู้จิตยินร้ายรู้ลงไปต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวง โดยที่จิตไม่เข้าไปแทรกแซงแล้ว ความสุขเกิดยินดีพอใจรู้ทัน ความยินดีพอใจดับจิตเป็นกลางต่อความสุข ก็จะเห็นความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยจิตใจที่เป็นกลางเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นไม่พอใจรู้ว่าไม่พอใจ จิตจะเข้าสู่ความเป็นกลาง ไม่เกลียดความทุกข์เรียกว่าเราสามารถรู้สภาวะโดยไม่มีอคติตัวนี้สำคัญ รู้โดยไม่มีอคติก็คือรู้ด้วยความเป็นกลาง จิตตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางก็เห็นสภาวะทั้งหลายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป เราเป็นคนดูเหมือนเรายืนอยู่บนบกเห็นอะไรต่อมีอะไรไหลผ่านน้ำมา ไหลตามแม่น้ำมาเราไม่โดดลงไปในน้ำเป็นคนดูเฉยๆไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้าย จะเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนั่นคือการเจริญปัญญาเฝ้ารู้เฝ้าดูไป มีสติรักษาจิตก็คือคอยรู้เท่าทันจิต จิตสุข จิตทุกข์ จิตดี จิตชั่ว รู้ทัน จิตยินดี จิตยินร้ายรู้ทัน รู้เข้าไปเรื่อยๆ จิตจะเป็นกลาง ตรงที่จิตเป็นกลางเรียกว่าสติมันรักษาจิตได้ดีแล้ว ไม่อย่างนั้นแล้วจิตไม่เป็นกลาง เดี๋ยวก็ยินดี เดี๋ยวก็ยินร้าย แกว่งขึ้นแกว่งลงไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีสติรักษาจิตเนืองๆ สิ่งที่เราจะได้มา อันแรกเลยเราจะได้ศีล อย่างเราเห็นกิเลสมันเกิด เราไม่เกลียดมัน เห็นจิตมันมีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นมา พอเรามีสติกิเลสมันก็ดับ พอกิเลสดับเรามีศีลอัตโนมัติเกิดขึ้นแล้ว คนที่ทำผิดศีลได้ เพราะว่ากิเลสมันครอบงำจิต ราคะเกิดมันก็ไปขโมยเขา ไปเป็นชู้กับเขาบ้าง ไปปลิ้นปล้อนหลอกลวงเขาอะไรทำนองนั้น อย่างนี้ บางทีก็ไปถึงเข็นฆ่า ไปตีเขา แย่งทรัพย์สินสมบัติเขา หรือมีความสุขกระดีกระดา กินเหล้าฉลอง มีความสุขต้องกินเหล้า เมืองไทยบอกว่าเป็นเมืองพุทธ เรารู้ลงไป กิเลสอะไรเกิดขึ้นในจิตใจเรารู้ กิเลสจะครอบงำจิตใจไม่ได้ ศีลห้าอัตโนมัติมันจะเกิดขึ้น ศีลที่เกิดโดยอัตโนมัติเป็นศีลสบาย ส่วนศีลที่ตั้งใจบังคับตัวเองเป็นข้อๆไป เป็นศีลที่ลำบาก แต่ดีกว่าไม่มีศีลเลย อย่างยุงมากัดโกรธมันแล้วอยากตบมันให้ตาย ก็ฝืนใจไม่ตบ ไม่ตบอย่างนี้ เครียดจัดเลย อย่างนี้ศีลลำบาก ถ้าศีลสบายยุงกัดเจ็บโมโหรู้ว่าโมโห ความโมโหครอบงำจิตไม่ได้ ก็ปัดปัดไล่ไล่ เพราะฉะนั้นศีลมันจะเกิดโดยอัตโนมัติ ถ้าเรามีสติรักษาจิต แล้วถ้าเรามีสติรักษาจิตนิวรณ์ศัตรูของสมาธิ มันจะครอบงำจิตไม่ได้ อย่างจิตมันฟุ้งซ่านขึ้นมา เรามีสติรู้ว่ามันฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านมันจะดับไป จิตไม่ฟุ้งซ่าน หรือจิตมีกามฉันทะ ยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรอย่างนี้ เรารู้ว่ายินดีพอใจ ไม่ต้องไปห้ามมัน จิตมันจะยินดี ก็ไม่ต้องไปห้ามมัน จิตมันไม่ชอบอันนี้ ชอบอันนี้ ก็ไม่ต้องไปห้ามมัน ก็แค่รู้ทันมัน จิตมันยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย นี่เรียกว่ามันมีกามฉันทะ พอเรารู้ทัน ความยินดีพอใจนั้นก็ดับ จิตก็เป็นกลาง สมาธิก็เกิด เราก็เห็นสิ่งที่ไม่ชอบ จิตมันเกิดพยาบาทขึ้น พยาปาทะอยากทำลายล้าง เรามีสติรู้ทันไว้ จิตมันหงุดหงิดอยากทำลายแล้ว รู้ทันความหงุดหงิดนั้น ความพยายามอันนั้นหายไป ก็ไม่ทำร้ายอะไรใคร กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อย ใจมันจะเมตตาไปหมด ยิ่งเราภาวนา มันก็จะมีเมตตาเข้ามาแทนที่ มันเป็นอัตโนมัติ จิตมันเป็นกุศลอัตโนมัติ อย่างกระทั่งสัตว์เล็กสัตว์ตัวน้อย หรือสัตว์ใหญ่ก็ตาม เราทำร้ายมันไม่ลง ใจมันมีความเมตตาสงสาร สัตว์นี่มันก็รักชีวิตของมัน มันก็รู้จักเจ็บ มันก็รู้จักลำบาก อะไรอย่างนี้ มันก็รู้จัก แต่มันพูดมันโต้เถียงเราไม่ได้ เรามีอำนาจเหนือมัน ก็กดขี่บังคับมันอะไรอย่างนี้ มันทุกข์ทรมาน พอรู้สึกอย่างนี้แล้ว สัตว์มันก็น่ารัก ชีวิตของมันไม่ใช่ต่างกับชีวิตของคนเราหรอกดังนี้
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ